สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอด Follow นะครับ หรือว่าเป็นเพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองครับของแพลตฟอร์ม tiktok นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับปั๊มผู้ติดตามปั๊มไลค์หรือปั๊มอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วไปทำตามมาได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะให้ทุกคนไปที่ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยนะว่า smmdola.com นะครับ แบบนี้เลยและ Enter ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้รหัสผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครใช้งานอยู่ตัวนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้ง 4 อย่างนี้อีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเรานะครับเนาะก็มั่วไปเลยนะครับ แต่ขอเป็น 2 นามสกุลนะครับ จะเป็น Hotmail กับ Gmail เท่านั้นนะครับแล้วก็ติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับ เมื่อทำการกรอกอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็เล่นมินิเกมไปเลยแล้วทำการสมัครใช้งานแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ และนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ SMM Dollar นะครับให้ทุกท่านนะครับ มาดูที่หมวดหมู่กันตามหมวดหมู่นะครับจะเป็น 3 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับเป็น IG แล้วก็ TikTok แล้วก็เป็น Facebook นั่นเองนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีบริการต่างๆเยอะแยะมากมายเลย อาจจะมีครบเลยนะ ที่ผมเห็นนี่ก็คือมีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนเข้ากลุ่มคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะครับติดตามแฟนเพจนะครับติดตามโปรไฟล์อีโมจิยังมีนะครับคนดูไลฟ์สดนะครับรีวิวก็ยังมีนะครับเนาะแบบนี้เลยก็จะมีครบเครื่องเลยนั่นเองนะครับส่วนผมนะครับจะเป็น TikTok นะครับจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามเนาะ ก็ให้มา TikTok เพิ่มผู้ติดตามแล้วดูตรงบริการสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการคุณภาพแบบไหนนะครับจะมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ไม่รับประกันก็มีนะระวังตัวนี้ด้วยนะครับถ้าไม่รับประกันนะครับมันก็ถ้าเราปั๊มไปเยอะๆนะครับถ้ายอดไม่ขึ้นนะครับเราก็จะไม่โดนรับประกันนั่นเองนะครับ ถึงตัวมันจะถูกนะครับก็เอาตัวแพงไปดีกว่านะครับน่าจะดีกว่านะครับผมเอาคุณภาพที่ดีแล้วเจอคำว่าโน้ตนะครับให้อ่านกันก่อนนะครับแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์ก็คือลิงก์โปรไฟล์ TikTok ของเรานั่นเองครับทำการก๊อปแล้วก็วางได้เลย และเจอจำนวนอันนี้คือขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะครับสูงสุดจะอยู่ที่100,000ผมก็ปั๊มไป 20 คนนะครับ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนกดส่งไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้ครับได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ1 นาทีเองนะครับไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆแน่นอนนะครับในการปั๊มผู้ติดตามเนาะขออนุญาตดูยอดผู้ติดตามเดิมนะครับเป็น261ตัวนี้นะครับให้ทุกคนจำไว้เลยแล้วพาใช้งานเว็บไซต์นะครับประวัติการสั่งซื้อนะครับอยู่ตรงนี้เลย เลขรหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปเราสามารถนะครับกรอกเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งมาให้แอดมินดูเลยเดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นั่นเองนะครับแล้วจะมีหัวข้อลิงก์บอกเรานะครับมีค่าใช้จ่ายบอกมีบริการกับสถานะของระบบบอกเราด้วยนั่นเองนะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับการเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับส จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับแล้วก็คริปโตแล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้วขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมกำลังทยอยขึ้นแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย ก็เป็น 278 แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะขึ้นเป็น 281 แบบนี้เลยนะครับถ้าใครนะสนใจยอดผู้ติดตามปั๊มไวๆแบบนี้นี่ครับ เติมตลอดเวลานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มยอดวิวนะครับ ด้วยการเปิดการมองเห็นนะครับของคลิปวิดีโอ หรือว่าจะเป็นยอดไลค์นะครับ ก็สามารถปั๊มได้เหมือนกันนะครับ TikTok กำลังมาแรงนะครับ การตลาดตอนนี้นะ ก็สำคัญมากๆเลยนะสำหรับการเพิ่มวิวเพิ่มไลค์นะครับเนาะก็ถ้าใครอยากใช้บริการนะครับ กดลิงก์ด้านล่างมาเลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ